อำเภอเชียงม่วนล้วนมีตำนาน คนเขากล่าวขานเล่าลือกันสืบต่อกันมา ว่ามันเสียงม่วนทุกคนล้วนพากันเล่าจา
ในอดีตบริเวณบ้านสบทรายหมู่ที่ 7 ตำบลเชียงม่วน อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา เป็นป่าทึบ มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่มากมาย คนในชุมชนอาศัยอยู่บริเวณลำน้ำปี้ โดยมีลำห้วยทรายไหลผ่านมาบรรจบกับลำน้ำปี้ ชาวบ้านโดยมากประกอบอาชีพเกษตรกร ทำนา ทำไร่ และหาของป่า และยังมีชื่อเสียงในการทำโคมไฟล้านนา สมัยก่อนชาวบ้านได้นำไม้ไผ่จากป่าชุมชนในบริเวณดังกล่าวมาทำเป็นโคมไฟล้านนา โคมไฟล้านนาหรือโกมล้านนา เป็นงานหัตถกรรมพื้นเมืองจากภูมิปัญญาของบรรพบุรุษที่สืบทอดต่อกันมา และได้ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้คงอยู่สืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน และด้วยการดำรงชีวิตผูกพันกับพุทธศาสนา นับตั้งแต่เกิดจนวาระสุดท้ายของชีวิต การสร้างสรรค์ผลงานทางศิลปะจึงมีแรงบันดาลใจจากความเชื่อและความศรัทธาที่มีต่อพุทธศาสนาอย่างมิเสื่อมคลาย ไม่เว้นแม้แต่การทำโคมไฟล้านนาเช่นกัน ปัจจุบัน ชาวล้านนานิยมนำโคมไฟล้านนามาใช้ประกอบในการพิธีกรรมต่างๆ โดยเฉพาะงานประเพณียี่เป็งหรือประเพณีลอยกระทง นิยมจุดโคมค้างหรือโคมที่ติดแขวนไว้บนที่สูง ทำจากไม้ไผ่และกระดาษ ประกอบเป็นโคมทรงกลม หักมุม เรียกว่าโคมรังมดส้ม ใช้ประดับตกแต่ง ประกอบด้วยเทียนและประทีป เพื่อเป็นการสักการะบูชาพระพุทธเจ้า ในคืนวันเพ็ญเดือน 12 ยี่เป็งล้านนา และเชื่อว่าเป็นการบวงสรวงพระเกศแก้วจุฬามณี บนสวงสวรรค์ ซึ่งถือว่าเมื่อได้กระทำเช่นนี้แล้ว แสงประทีปจากโคม จะช่วยส่องประกายให้การดำเนินชีวิตเจริญรุ่งเรืองอยู่เย็นเป็นสุข ชาวล้านนาจึงนิยมปล่อยโคมไฟขึ้นฟ้าและจุดประทีปตามบ้านเรือน ในพื้นที่บ้านสบทราย กลุ่มผู้สูงอายุในหมู่บ้าน ที่มีความรู้และความชำนาญในการเหลาตอกจากไม้ไผ่ ได้มารวมตัวกัน เพื่อฝึกฝนการทำโครง เพื่อใช้ประกอบเป็นโคมไฟล้านนา เพื่อใช้ประดับตามวัดและตามบ้านเรือนตามความเชื่อแต่โบราณ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทางกศน.อำเภอเชียงม่วน จะพามาเยี่ยมชมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องนะคะ ในเรื่องของการทำโคมล้านนา ซึ่งจะมีที่มาที่ไปอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราลองมารับชมกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องกราบนมัสการนะคะ พระสิทธิเชษฐ์นะคะ เจ้าอาวาสพระธาตุดอยแก้วแห่งนี้นะคะ ก็อยากจะขออนุญาตสอบถามเกี่ยวกับความเป็นมาของการจัดกิจกรรมหรือว่าแนวคิดนะคะ ที่ว่าทำไมถึงต้องมีการทำโคมล้านนาค่ะ
ก่อนนั้นนะก็ขอเจริญพรก่อนเนาะแล้วก็ก่อนที่เราจะมาทำโคมไฟล้านนานะที่จะเป็นรูปแบบที่เราทำตอนนี้สืบเนื่องจากเทศกาลยี่เป็งลอยกระทงปีหนึ่งนะเราก็หาโคมมาประดับวัดนะก็
ค่ะ
เดินทางไปอำเภอปงเชียงคำอำเภอจุน เราไปได้โคมที่อำเภอจุนนะนั่นคือจุดประกายของเราคือสินค้าในแถบภาคเหนือของเรานี่ไม่ค่อยมีนะนอกจากเชียงใหม่ที่แต่ว่าด้วยความที่เรารีบร้อนเกินไปไงแล้วก็เราไปซื้อโคมก็ไปได้ที่อำเภอจุนนะตั้งแต่นั้นมาก็คือรู้สึกว่าโคมไฟล้านนาเป็นของชาวล้านนานะแต่ชาวล้านนาไม่มีใครทำนั้นแล้วก็เป็นที่ไปที่มาเนาะสอดคล้องกับทางกศน.โดยคุณเล็ก
อืมค่ะ อืม อืม ค่ะ
ครูนงนภัสนะ
ค่ะ
เอามาสำรวจความต้องการของชุมชนเกี่ยวกับการทำกลุ่มนะก็เกิดความคิดเหมือนกันว่าของเราก็มีบุคลากรของเราเป็นผู้มีความชำนาญเชี่ยวชาญอย่างพ่อวีเป็งนะ
ค่ะ
ท่านก็เคยทำโคมมาตั้งแต่สมัยเป็นเด็กๆนะก็
อืมค่ะ
มีความรู้ความสามารถทางด้านนี้แต่ก็ไม่สามารถที่จะผลิตมาเพื่อที่จะตอบสนองชุมชนเรานะ
อืม
ก็เกิดแนวคิดแบบนี้ก็เลยเสนอคุณครูเข้าไปนะ
ค่ะ
ก็คุณครูก็ไปเสนอกับทางกลุ่มของกศน.ก็ตกลงกันทำโคมนะเบื้องต้นคือเป็นโคมกระดาษที่เราเสนอไปเป็นโคมกระดาษก็ทำลวดลายออกมามันก็ไม่เยอะ
ค่ะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ความหลากหลายมันก็ไม่มีก็หลังจากนั้นมันก็เปลี่ยนรูปแบบการทำโคมก็เปลี่ยนมาเป็นใช้ผ้าทะเลลายดอกลายไทยอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
นะก็ได้รับความชี้แนะจากพ่ออุ้ยเปงมาก็กับทางกลุ่มของพวกเรานะฮะ
ค่ะ
เริ่มต้นที่การลงความคิดเห็นกันทำรูปแบบโคม แบบไหนถึงจะสวยแบบไหนถึงจะดูดีเนี่ยก็เลือกซื้อผ้าจากหลายๆที่ผ้าบางชนิด ก็ทนแดดบางชนิดก็ไม่ทนแดดเนี่ยก็เป็นการเริ่มต้นจากตรงนี้นะฮะโดยที่เรามีแนวคิด
ก็
สินค้าที่จะเกิดขึ้นกับชุมชนเราเป็นของท้องถิ่นเราจริงๆแต่เราไม่สามารถที่จะผลิตออกมาได้
อ
นะไม่สามารถที่ตอืบโจทย์ความต้องการถ้าเราไม่สืบสาน
ม
มันก็จะหายไป
ค่ะ
จากชุมชนเราจากชาวล้านนาของพวกเรานะดังนั้นเราก็คิดว่ากลุ่มที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ของชาวอำเภอเชียงม่วนได้เป็นอย่างดีนะตลอดจนถึง ชาวล้านนาสมัยนี้ก็คือความต้องการไม่ใช่เฉพาะจะเป็นชาวล้านนา ซะอย่างเดียวนะฮะก็คือศิลปวัฒนธรรมพวกนี้ออกมาแล้วมันสะท้อนถึงวิถีชีวิตนะหลายสิ่งหลายอย่างเชื่อว่าการบูชาโคมไฟ ก็จะสามารถที่จะทำให้เราโชติช่วงชัชวาลเป็นแสงนำทางให้พวกเรานะ บางคนบางท่านคนแก่คนเฒ่าก็ถือว่าการ บูชาโคมไฟหรือว่าการถวายโคมไฟ เพื่ออุทิศให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วนี่ก็จะเป็นไฟนำทางให้เขา ไปอยู่ในภพในภูมิที่ดีนะบางทีก็มี
อื ม
สิ่งที่ ยังขัดขวางเขาอยู่ถ้าเราถวายโคมไฟไปเขาก็จะมีแสงสว่างนำทาง ไปอยู่ในภพในภูมิที่ดีในความเชื่อเนาะหรือว่าเรายังถวายให้กับเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา ก็จะทำให้เรา กิจการงานของเราชีวิตการดำเนินชีวิตของเราก็จะ โชติช่วงชัชวาลอยู่ดีมีความสุขเนี่ยนะ
อืม
ก็เป็นความเชื่อเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะก็จะเห็นว่าในความเป็นมาหรือว่าใน ความสำคัญในการจัดตั้งกลุ่มในครั้งนี้นะคะ ก็ มองมาจากสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นก่อน คือว่าทั้งที่เรามีต้นทุนมีภูมิปัญญาภายในท้องถิ่นแต่เราไม่สามารถผลิตได้ เมื่อเรามีความต้องการที่จะใช้ตุงเพื่อมาประดับภายในวัดเนี่ย ต้องไปหาในที่ไกลๆนี่ก็คือสภาพปัญหาทีนี้เราก็ มามอง ต้นทุนที่มีอยู่ในชุมชนมีภูมิปัญญาที่มีความรู้ในเรื่องนี้อยู่ ก็ทำให้เกิดแนวคิด ในการที่จะ รวมกลุ่มกันเพื่อที่จะทำโคมไฟตัวนี้ขึ้นมานะคะเนาะ และเสร็จแล้วก็ เมื่อมีการรวมกลุ่มเสร็จแล้วเนี่ย ในการรวมกลุ่มหรือว่าแนวคิดของกลุ่มอะค่ะมันก็ มีในเรื่องของความเชื่อเข้ามาผสมผสานในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมเข้ามาร่วมด้วย ก็ถือว่าเป็นการทำงานที่มีส่วนร่วมนะคะเนาะทั้งในส่วนของกศน. ทั้งในส่วนของวัดนะคะรวมถึงภาคีเครือข่ายที่เป็นภูมิปัญญาในชุมชนก็มามีส่วนร่วมในตรงนี้ด้วยค่ะ เจ้า อุ๊ยเป็งเจ้า วันนี้อุ๊ยเป็งมาสอนแม่ๆ เปิ้นทำอะหยังเจ้านี่
ทำโกมแบบผ้าเราครับ
อ๋อ
รุ่นก่อนน่ะมันทำกับกระดาษเนาะ มันความอดทนก็บ่ค่อยมี เดี๋ยวนี้มันเริ่มเอาผ้ามาเยียะ
เจ้า
จะหื้อมันความอดทน จะห้อยตี้ไหนก็ได้ละ ห้อยมันฝนหำก็บ่เป๋นหยังนี่นะ
เจ้า
กระดาษนี่มันฝนหำมันก็ไหม้ไปเหียนี่นะ
อ๋อ
ผ้านี่มันก็บ่เป๋นหยัง
เจ้า ก็คือว่าจะสอนทำโคมฮังมดส้มจากผ้า
ครับ
ซึ่งแต่เดิมอะ ใจ๊กระดาษทำ เวลาแขวน เวลาตากไว้ในตี้ก๋างแจ้งอี้เนาะ ฝนตกมาก็จะเปียะ
เปียะ
บ่าเดี่ยวนี้ก็จะทำในรูปแบบของเอาผ้ามาทำ เพื่อหื้อมีอายุก๋านใช้นานตี้คงทนขึ้น มีความสวยงามขึ้น เจ้า อันขั้นตอนมีจาใดพ่องนะเจ้า
ตอนแรกนะ ตอนแรกก็มาทำเป๋นแบบแฮงมดส้มนี่เนาะ
เจ้า
เก๊ามันมาใจ๊
อันนี้เป๋นโครง
เป๋นโครงของมันนี่ โครงของแฮงมดส้ม แล้วก็สมัยก่อนน่ะมันมีรุ่นก่อนนี่มันใจ๊กระดาษหุ้ม เวลาฝนตกหยังมันก็ไหม้ไปหมด เหลือก้าโครงนี่นะ
เจ้า
เดี๋ยวนี้มาใจ๊ผ้าเรา หื้อมันความอดทน กุ้มเมิน ฝนตกหำมันก็แห้ง มันก็อย่างเก่าเหียนี่นะ
เจ้า
เอาใจ๊กระดาษนี่มันก็ปังไว้เหีย บ่มีละ เหลือก้าโครง เดี๋ยวนี้ เจ้า ใจ๊ผ้า
เฮาขึ้นโครงหื้อเป๋นฮังมดส้มแบบอี้ แล้วเฮาก็จะมีหื้อเปิ้นตัดกระดาษ เอ้ย หื้อตัดผ้านะเจ้าเนาะ
ตัดผ้า
อ๋อ เจ้า เจ้า แม่หลวง ต๋อนนี้ก่ำลังเยียะหยังดีเจ้านี่
เจ้า ต๋อนนี้ก็ก่ำลังตัดผ้าเจ้า ตัดผ้าเพื่อจะเอามาประกอบกับโคมเนี่ยเจ้า
อ๋อ แต่ก็ตะกี้อุ๊ยเป็งเปิ้นบอกว่าวันนี้จะทำโคมแบบผ้าอี้เนาะเจ้าเนาะเป๋นโคมฮังมดส้มจากผ้า
เจ้า
เฮาก็จะมีก๋านใจ๊ผ้าแตนกระดาษเนาะ อันนี้ เจ้า แม่หลวงก็คือตัดผ้าเป๋นชิ้นออกมา
เจ้า
เจ้า แล้วตังเพละเจ้า ตังแม่เปิ้นลอ แบ่ง
แม่ก่ำลังห้อยลูกปัดเจ้า
อ๋อ แม่ห้อยลูกปัด
เจ้า เพื่อจะเอามาอัน เอาติดอันหางมันนี่เจ้า
เป๋นหางของโคมเนาะเจ้าเนาะ เจ้า หางของโคม ห้อยลูกปัด แบ่งกั๋นคนละทำคนละอย่างละอย่างเนาะแม่เนาะ
เจ้า
นี่ อันนี้คือตี้ห้อยแล้ว
เจ้า เจ้า
เจ้า สามารถจะแบบว่าห้อยไว้ แล้วก็เหมือนกับว่าเฮาประกอบเสร็จแล้ว เฮาก็เอามา ค่อยมาร้อยใส่ก็ได้อี้เนาะ เจ้า โอเค เป๋นไดของเจ้าโคมแบบผ้า
ผ้านี่
ทำยากก่อเจ้า
ยากอยู่เจ้า เพราะว่ามันเป๋นงานละเอียดนะเจ้าเนาะ มันต้องใจ๊เวลาเจ้าน้อยนึ่งเจ้า
เจ้า แล้วก๋านขายละเจ้าแม่หลวง เป๋นไดห้องนี้เนาะ
ขายช่วงนี้ก่ำลังช่วงโปรโมทสินค้าอยู่เจ้า เจ้า ก่ำลังเป๋นช่วงแนะนำเจ้าเนาะ
เจ้า
พอดีแต่ก่อนนี่มันจะเป๋นเยียะแบบกระดาษนี่เนาะ ก็ เจ้า พอดีก็เกยเยียะไปเตื้อละ ทีนี้ก็จำหน่ายได้อยู่นะเจ้าเนาะ แต่ความอดทนมันก็บ่เหมือนผ้าอี้นะ ตอนนี้เฮาก็มาเปลี่ยนเป๋นผ้านะเจ้า
เจ้า ขายดีอยู่นะเจ้าเนาะ
เจ้า ก็ขายได้ ขายดีอยู่เจ้า ส่วนมากก็จะเป๋นตังวัด ตังห้างร้านนี่เนาะ ตี้เปิ้นมาซื้อไปประดับเนี่ยเจ้า
ค่ะ คุณครูเล็กคะ
ค่ะ
ก็ในฐานะที่ครูเล็กเป็นครู กศน. ตำบล แล้วก็ได้มาจัดโครงการนี้นะคะเนาะ ก็อยากจะทราบในส่วนในเรื่องของการบริหารจัดการกลุ่มอะค่ะ ตอนนี้เรามีสมาชิกเป็นยังไง แล้วมีการบริหารจัดการยังไงอะค่ะ
ค่ะ ก็ในบ้านสบทรายนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ที่รวมตัวกันนี้ก็มีประมาณ 14 คนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการแบ่งนะ หน้าที่นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ประธานนะคะ รองประธาน เหรัญญิกค่ะ
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็กรรมการนะ แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นสมาชิกนะคะ ก็เดี๋ยวจะแนะนำให้ครูเยานะคะ รู้จักประธานนะคะ ของกลุ่มนี้กันค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ประธาน ได้ค่ะ ที่ว่าคือคุณมัณฑนา ปันสุวรรณนะคะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้า
เจ้า
แม่หลวงนานะคะ หรือชื่ออีกชื่อหนึ่งค่ะ
อ๋อ ค่ะ แม่หลวงนา
แม่หลวงนาลองแนะนำเนาะ รองประธานนะคะ รองประธานชื่ออะไรนะคะแม่หลวงนาที่เราได้ตั้งกันไว้ละ
เจ้า สำหรับกลุ่มตี้ตั้งมาเนาะ ก็ต๋ามองค์กรเจ้า มีประธาน รองประธาน เหรัญญิก เลขา ค่ะ กรรมการร่วม เจ้า ก็รองประธานก็จะเป๋น
ป้าทองใช่ไหมคะ
ป้าทองนะเจ้า นางทอง เล่งเรียว
อยู่ไหนคะ
อ๋อ แม่ทอง ป้าทอง สวัสดีเจ้า
เจ้า อันนี้ก็เป๋นรองประธานนะเจ้า ก็เหรัญญิกก็จะเป๋นนางพิมพรเจ้า พิมพร ขยา อันนี้ก็เป๋นเหรัญญิกนะเจ้าเนาะ เลขาก็ปู๊นเจ้า เป๋นผู้จายเจ้า เลขานี่นั่งอยู่ปู๊นเด้อเจ้าเนาะ
เจ้า เจ้า ป้อ
นายเวทใช่ไหมคะ
เจ้า
เจ้า
ก็เป๋นนายเวทมาละ หลังนั้นก็จะเป๋นกรรมการร่วมหลายๆ คนนะเจ้าเนาะ
ค่ะ
ประมาณอยู่เจ้า ห้าเจ็ดคนประมาณ กรรมการ นอกนั้นก็เป๋นสมาชิกร่วมกลุ่มนะเจ้า
อ๋อ เฮามีก๋านตั้งกลุ่มขึ้นมา ตั้งกลุ่มผู้เรียนขึ้นมาแล้ว แล้วครูเล็กก็มารวมกลุ่มการทำโคม เสร็จแล้วก็เพราะว่าเห็นช่องทางไปได้ละ สามารถทำเป็นอาชีพได้ ก็เลยจัดตั้งเป็นกลุ่มอาชีพขึ้นมา ก็ตามโครงสร้างของกลุ่มก็ต้องมีประธาน รองประธาน เลขา เหรัญญิก กรรมการ
เจ้า
นะ ทั้งหมดของกลุ่มของเราก็มี 14 คนนะเจ้า
เจ้า
แล้วก๋านมาอยู่รวมกลุ่มกั๋นเอี้ยเจ้า บริหารจัดก๋านข้อตกลงอย่างอี้ละเจ้า
แล้วก็มีเจ้า
แม่หลวงมีระเบียบอยู่ใช่ไหมคะ ระเบียบที่ว่า เจ้า ในการที่ตกลงของกลุ่ม
ค่ะ
นะคะ มีอะไร
ก็เป๋นระเบียบตี้คิดกั๋นเองๆ แล้วก็เพราะว่ามันส่วนมากก็เป๋นผู้สูงอายุเนาะ ถ้าจะเอาเคร่งแป๊บมันก็บ่ได้เนาะเจ้าเนาะ
เจ้า
ก็ประมาณว่ารวมกลุ่มกั๋น สมมติว่าเฮาจะมีกิจกรรมทำอี้เนาะ ก็ก่อนหน้า 1 วันก็จะแจ้งเพื่อเปิ้นได้เตรียมตั๋วว่าเฮาจะมีกิจกรรมทำโคมเด้ออี้เนาะ เปิ้นก็จะเตรียมตั๋วกั๋นมา
เจ้า
นั่นก็คือ
มาทำกันที่นี่ใช่ไหมคะ
เจ้า มาทำกั๋นตี้วัดเนี่ยเจ้า ก็บ่หื้อขาดเนาะ คือระเบียบนึ่งก็คือห้ามขาด นอกจาก
เจ้า
จ๋ำเป๋นแต๊ๆ ก็แจ้งกลุ่มว่าจ๋ำเป๋นเด้อ บ่ได้มาก็แจ้งไปเนาะ
ได้ยินมาว่าในกลุ่มนี้จะมีระเบียบอยู่ตัวหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับเรื่องความสามัคคีใช่ไหมคะ
เจ้า
อ๋อ
ก็เหมือนกั๋นนะเจ้าเนาะ ก็เฮาก็เป๋นระเบียบมาว่า เออ เฮาเป๋นกลุ่มผู้สูงอายุเนาะ เฮาก็ต้องสามัคคีหื้อละอ่อนรุ่นลูกรุ่นหลานมันได้ศึกษาว่านะ กลุ่มเปิ้น ผู้สูงอายุเปิ้นก็ยังเข้มแข็งเนาะ ก็มีความสามัคคีกั๋น เนี่ยจะมาจ้วยกั๋นผลักดันในโครงก๋านเนี่ยเจ้า หื้อมันเดินหน้าต่อไปเนี่ยเจ้า
แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของความรับผิดชอบนะคะ
เจ้า
เรื่องของความซื่อสัตย์นะคะ
เจ้า
แล้วก็จุดนี้นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมคะแม่หลวง ที่ว่า
เจ้า
เราจะดึงใจพวกเราให้อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน ให้มีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ ให้เข้าใจกันถูกต้องนะคะ ตรงกันไปในทางเดียวกันนะคะ
เจ้า
เนี่ยค่ะ
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นการบริหารจัดการกลุ่มที่ไม่ได้อะไรเป็นแบบทางการอะไรมากนัก
เจ้า
ก็ตกลงกันเองภายในกลุ่ม
เจ้า
อ๋อ ค่ะ
อย่างแต่ละฝ่ายก็จะมี อย่างส่วนมากก็จะเป๋นผู้สูงอายุผู้จายก็จะเรื่องของไม้นะเจ้าเนาะ เหลาไม้ เตรียมโครงสร้างหื้อ อันเจ้า อย่างแม่ญิงก็จะมีฝ่ายตัดผ้า อย่างเจ้าเนาะ แล้วก็เตรียมอุปกรณ์ อย่างร้อยลูกปัด เอาผ้ามาประกอบติดเนี่ยเจ้า ก็แบ่งหน้าตี้ ใผถนัดตรงไหนก็เอาไปตรงนั้นเนี่ยเจ้า แบ่งๆ กั๋นเจ้า
เป็นแผนกเลยเนาะ
เจ้า เป๋นแผนก แผนกเลย
ตามความถนัดนะ
เจ้า ตามความถนัด
ค่ะ อันนี้ก็ได้รับทราบถึงความเป็นมาและความสำคัญแล้ว ทีนี้ก็จะสอบถามไปในเรื่องของอนาคตค่ะ อนาคตที่ว่าเราจะมีวิธีการอย่างไรที่จะทำให้กลุ่มของเรามีความยั่งยืนขึ้นนะคะ
มันความยั่งยืนของการทำผลิตภัณฑ์ของชุมชน หนึ่งก็คือจะต้องได้รับการสนับสนุนจากชุมชนก่อน นะ ก็ต้องแผ่ผาย แผ่ออกไปคือบ้านใกล้เรือนเคียงนะ อย่างเช่นอำเภออื่นๆ จังหวัดอื่นๆ ที่มีความสนใจอย่างนั้น แล้วก็เราต้องดูยอดของออเดอร์ของเราก่อน ถ้ามีออเดอร์เยอะ เราก็คือต้องเน้นที่กระบวนการผลิตนะ ทุกคนต้องมีส่วนร่วมกัน ดังนั้นแล้วก็คิดว่าการทำกลุ่มของเรานี้ การทำโคมไฟล้านนานี้ เราจะไม่หยุดเฉพาะการทำรูปแบบนี้ ทรงนี้ โคมแบบนี้นะฮะ ก็จะมีการพัฒนาปรับปรุง เปลี่ยนแปลงตามความต้องการของลูกค้า อันนี้คือเราจะต้องตอบโจทย์ของลูกค้าก่อน มาเป็นอันดับแรก คือลูกค้าอยากได้โคมขนาดนี้ ไซส์นี้ ทรงนี้ เราก็จะต้องตามใจลูกค้าที่เขาต้องการมา ไม่ใช่ว่าจะเอา เรามีโคมแบบนี้อย่างเดียวนะ เชื่อว่าอนาคตนี้เราจะต่อยอดไปให้ดีที่สุดนะ ดังนั้นแล้วก็คิดว่ากลุ่มของเราก็จะ อันหนึ่งก็คือกลุ่มของเรามีความเข้มแข็งแล้วเนาะ อย่างน้อยๆ 14 คนก็จะต้องต่อไปอีกหลายๆ คนนะ ดังนั้นแล้วก็มีความหวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าโคมไฟล้านนาจะเป็นที่ประจักษ์แก่ชาวล้านนานะ ก็จะต้องเป็นศิลปะที่แทนคนเหนือคนล้านนานะฮะ ดังนั้นแล้วก็ชาวล้านนาก็คงจะไม่ละทิ้งประเพณีอันดีงาม หรือว่าสิ่งที่สะท้อนถึงความเป็นล้านนานะ อันนี้คิดว่ากลุ่มของเราก็จะต้องเดินหน้าต่อไปนะ
ค่ะ ก็เดี๋ยวสุดท้ายนี้ก็คงต้องให้ทางท่านเจ้าอาวาสนะคะเนาะ ได้มีฝากข้อคิดหรือว่าแนวคิดอะไรต่างๆ ไว้
นะฮะ แล้วก็โคมล้านนานี้เรามาถูกทางนะฮะ มันเป็นวิถีชีวิต มันเป็นของที่เป็นของชาวล้านนาในเบื้องต้นนะฮะ ค่ะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง กศน. อำเภอเชียงม่วนนะ กศน. ของจังหวัดพะเยานะ ที่ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นทางด้านของวัสดุอุปกรณ์ ค่าวิทยากรที่มาสนับสนุนเราตรงนี้นะ ดังนั้นแล้วก็งานชิ้นนี้จะเกิดไม่ได้ถ้าไม่มี กศน. อำเภอเชียงม่วน ที่เป็นผู้ประสานทางด้านงบประมาณนะ กศน. จังหวัดพะเยาด้วยนะฮะ ที่สนับสนุนกลุ่มของพวกเรามาตลอด ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้น ไม่ว่าจะเป็นการคิด ไม่ว่าจะเป็นการวางตลาดของการจำหน่ายสินค้านะ การเผยแพร่ทางด้านเฟซบุ๊ก ในเพจนะ ในไลน์นี้นะครับ ดังนั้นแล้วก็ กศน. ก็มีบทบาทสำคัญที่ผลักดันให้งานชิ้นนี้เกิดขึ้นมาได้ และก็เป็นที่ต้องการของหลายๆ คนนะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นเฉพาะภาคเหนือเนาะ ค่ะ ภาคอื่นเขาก็ติดต่อมาหนึ่งใบสองใบเนี่ย ค่ะ ก็ยังมีอยู่นะ ดังนั้นก็ต้องขอขอบคุณทางด้าน กศน. อำเภอเชียงม่วน กศน. จังหวัดพะเยาเนาะ ค่ะ แล้วก็คงจะมีผลงานดีๆ เกิดขึ้นอีกนะ ถ้าได้รับการสนับสนุนเนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ก็เช่นกันนะคะ ทาง กศน. อำเภอเชียงม่วนนะคะ แล้วก็ในสังกัดของสำนักงาน กศน. จังหวัดพะเยา ก็คงต้องกราบขอบพระคุณท่าน แล้วก็รวมถึงสมาชิกกลุ่มนะคะเนาะ ที่ได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในครั้งนี้ จนบรรลุสำเร็จตามวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะเนาะ ค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ กราบขอบคุณตังแม่หลวงตวยนะเจ้า <laughs> เจ้า ค่ะ และนี่ก็คือการทำงานของครู กศน. นะคะ แล้วก็การทำงานร่วมกับทางวัด การทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายภูมิปัญญาท้องถิ่นภายในชุมชน จนเกิดเป็นอาชีพนะคะ ก็หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีความมั่นคง ความยั่งยืนในอนาคตต่อไป เป็นการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนอย่างแท้จริงค่ะ ขอขอบคุณค่ะ ฝากติดตามเพจ กศน. อำเภอเชียงม่วนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อำเภอเชียงม่วนล้วนมีตำนาน